ผมชื่อชาคิด มาจากบริษัท eCorp ไทย ซึ่งเป็น partner กับทางบริษัทโควิดเคสที่ได้เรียนเชิญทุกท่านมาที่นี่ ก็คือ ผมอาจจะเกริ่นนำนิดนึงที่เรามาทุกวันที่เราเรียนเชิญท่านทุกท่านมาในวันนี้คือทางผมเนี่ยเป็นผู้พัฒนาระบบ e-submission ให้กับทางองค์การอาหารและยา ซึ่งกำลังจะขึ้นระบบกัน เราได้มีการวางแผนว่าการขึ้นสบ5ของอย.ฮะ คิดว่าจะมีการเปลี่ยนมาใช้ระบบออนไลน์แทนการยื่นเอกสาร ทีนี้เนี่ยฮะเราก็ได้รับการอนุเคราะห์จากทางบริษัทโควิดเคสว่าโอเค ผมมาได้พัฒนาแล้วผมรู้จักกับทางโควิดเคสโควิดเคสก็บอกว่าให้ทางโควิดเคสเนี่ยเป็นบริษัทที่จะนำร่องในการใช้ตัวนี้ไปก่อนเพื่อทำการปรับปรุงได้ ถ้าเกิดต่อให้ไม่ได้ใช้ใน e-submission ก็ยังสามารถใช้เพื่อให้การขึ้นสบ5เป็นไปด้วยความรวดเร็วได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าขั้นตอนของซัพพลายเออร์มีอะไรบ้างก็จะมีทั้งหมด 6 ส่วนที่จะต้องทำก็คือ 1 ข้อแรก ซึ่งตรงทั้งหมดนี้เดี๋ยวผมจะดีการสาธิตแต่ละขั้นตอนในวันนี้ ครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหน้าจอก็จะมีแบบเวลามีการผิดพลาดปุ๊บก็จะมี บอกว่าโอเคมีข้อผิดมีสูตรตรงนี้มีความผิดพลาดตรงไหนอย่างไรบ้าง แล้วก็รอการอนุมัติสูตรรอเลขสารระบบ ตัว approver นี่ก็คือส่วนของทางอย.ที่เขาจะเข้ามาในระบบ ซึ่งเขาก็จะทำการอนุมัติตัวสูตร แล้วก็อนุมัติคำขอต่างๆ ขอระเบียนคำขอสารระบบ รวมถึงอนุมัติตัวสารต่างๆ ที่ทางซัพพลายเออร์ทุกท่านส่งขึ้นไปว่าโอเค เป็นตัวนี้สามารถใช้ได้นะ ตัวนี้ไม่สามารถใช้ได้
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ชื่อดร.ปสุตานะคะ ดร.เชอรี่นะคะ ที่เป็นตัวแทนมาจาก คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นะคะ เพื่อคือทาง ไม่แน่ใจครั้งที่แล้ว ได้ทราบข่าวหรือเปล่า ก็คือจะมีการจัดอบรมการขึ้นทะเบียนอาหารเสริม ที่เราเชิญอย.มาบรรยายที่จุฬานะคะ ก็ครั้งที่แล้วก็มีคนเข้าร่วมประมาณ100 คน ทีนี้จากเฟสครั้งที่แล้วอะค่ะเราก็ต่อเนื่องมา มันก็เลยกลายเป็นว่ามีโครงการความร่วมมือเพื่อพัฒนาระบบ e-submission นะคะ ในกลุ่มของสำหรับการขึ้นทะเบียนผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ทีนี้วันนี้ค่ะ เชอรี่ก็เลยมาแนะนำโครงการว่า โครงการนี้จะพูดถึงอะไร อย่างที่บอกก็คือเชอรี่เป็นตัวแทนของคณะวิทยาศาสตร์จุฬา ในการที่จะเราทำความร่วมมือมีการคุยกันระหว่างคณะวิทยาศาสตร์จุฬานะคะ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา แล้วก็กลุ่มสภาอุตสาหกรรมนะคะ คลัสเตอร์สุขภาพและความงาม รวมถึงสมาพันธ์สมาคม อาหารเสริมใช่ไหมคะสุขภาพและความงาม
สุขภาพและความงาม
ก็มีการคุยกันว่า แต่ละคนเนี่ยจะมีหน้าที่ในเรื่องของการพัฒนาระบบ e-submission ตัวนี้คำถามคือมันดีขึ้นจริงมันดีขึ้นได้จริงนั่นแหละแต่ว่าการอย.เองก็อยากจะรู้ว่าเปิดมาเนี่ยมีคนใช้ใช่ไหม
ผมขออนุญาตพูดในส่วนของทางสภาแล้วก็กลุ่มทาง สมาพันธ์สุขภาพและความงามนะครับในส่วนของระบบนี้คือระบบนี้เนี่ยในครั้งแรกเนี่ยได้คุยต้องบอกว่าเกริ่นมาประมาณสัก2ปีแล้วได้คุยกับทางอย.แต่ตัวซอฟต์แวร์คือแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยมันทำหน้าที่ในการจะสกรีนเรื่องพวกนั้นนะครับเช่นยกตัวอย่างว่า คำนวณผิดเนี่ยถ้าออกมาจากระบบนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับว่าจะมีโอกาสที่คำนวณแล้วมันจะผิดนะครับเพราะว่าถ้าเปิดเข้าไปปุ๊บเนี่ย จะเขาเรียกว่ามีการตรวจสอบข้างในเลยนะครับจะมีเช่นใส่ตัวอะไรไปนะครับไม่เกิน10 29 มิลลิกรัมไม่เกินอะไรพวกนี้เนี่ยระบบมันจะจำเอาไว้นะครับแล้วก็อย.เป็นคน approve อย. approve เพียงแค่ครั้งเดียวก็คือเคาะไปปุ๊บอย. approve ปุ๊บเนี่ยนะครับในครั้งต่อไปที่เรากรอกใน formulation เนี่ยมันจะดูอยู่ว่าครบ 100% ตัวใดตัวหนึ่งในสูตรตัวนี้เนี่ยเกินปริมาณที่อย.กำหนดไหมเกินปุ๊บมัน alert วันนี้ที่ได้ขออนุญาตนะครับเรียนเชิญทางทุกท่านมาก็ อยากจะฟังแนวความคิดเห็นนะครับว่าในระบบตรงนี้เนี่ยมันควรจะต้องมีอะไรเพิ่มที่เป็น security หรือว่ามีความน่าใช้ไม่น่าใช้ไงหรือว่ามีแนวคิดยังไง
ก็คืออย่างที่ได้เรียนแจ้งไว้ตั้งแต่คุณอาคาได้แจ้งไว้ตั้งแต่ตอนก่อนพักกลางวันแล้วว่า เรามีการพัฒนาระบบ ERP ตัวหนึ่งขึ้นมา ซึ่งจะแชร์ให้ทางผู้ประกอบการได้ใช้ร่วมกัน ก็คือของเราเนี่ยมันก็จะถ้าเทียบกันระดับมันก็จะตรงกับระดับ SAP B1 เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเรื่องความสามารถเนี่ยอะไรโอเคอยู่แล้ว ทีนี้ท่านใดที่สนใจเนี่ยก็สามารถใช้ระบบ ERP ตัวนี้สามารถเข้ามาใช้ได้ รวมถึงว่าถ้าเกิดว่ามีปัญหาในการลงทะเบียนในการลงตัววัตถุดิบในระบบ FDE Submission เนี่ยก็สามารถถามมาที่เมลนี้ได้ เดี๋ยววันนี้ก็คิดว่าอาจจะมีท่านใดมีคอมเมนต์สงสัยอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวระบบ บ้างไหมครับ ถ้าอย่างนั้นวันนี้เดี๋ยวผมก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับฟังแล้วก็ร่วมกันเป็นแกนนำร่องเกี่ยวกับระบบ e-submission ยังไงก็คิดว่าประมาณช่วงต้นปีหน้าครับ น่าจะขึ้นมาบนอย.ได้จริง ก็ขอขอบคุณทุกท่านมาในที่นี้ สวัสดีครับ